โอ้ยเออเออเออถ้าเรามาเลิกคลิปได้เลยมามา ก็สวัสดีครับทุกผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม อะไรนะ Ant Car Ant Colony เออ ในที่สุดเราก็ อ่ะลองนิดหนึ่ง ใช่แล้วผมไปเรียนอังกฤษมานิดหน่อย โอเค ผมจะไปเล่นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เพราะว่ารู้สึกแล้ว เหมือนจะไม่มีใครค่อยจะดูสักเท่าไม่ค่อยจะดูสักเท่าไหร่เออ ใช่ก็จะไปเล่นเกม Stick War เออ เล่นให้จบเลย แต่ก็ลำบากเอาเรื่องนะที่แบบ อืม แอบไปเล่นมาก็ยังไม่ชนะเลย ในด่านนี้ผมจะไปเล่นด่านแค่ทะเลทรายให้ผ่าน ก็ ก็ก็ก็ต้องเล่นให้ผ่านอ่ะ แต่ผมจะ เก็บไปเล่นแต่ก็ดูทรงแล้วนะน่าจะไม่ไหว ไม่ไหวที่ว่า เกลือเกิน คือจะเกลือได้ขนาดไหนก็ <sighs> สุ่มมามาหลายรอบแล้ว อันนี้ผมเล่นใหม่เพราะว่า นี่เล่นใหม่จนได้อะไรมานะมาหนึ่งดูก่อนเปิดการ์ด ไม่ให้ดูอีก นี่ ฟาร์มก็วิธีการฟาร์มก็อะไรนะ เล่นด่านพวกง่ายๆก็ได้ น่าจะได้เยอะอยู่ด่านยากผมจะลองเล่นดู แต่ก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่นะ แต่อันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายละ ไม่บอก ไปเล่นเอาเอง ชื่อเกมจะทิ้งไว้ อืม ทิ้งไว้ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไว้ แล้วก็ลองไปหาโหลดเองนะ ถ้าอยากเล่น แต่หาไม่เจอก็ อืม อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้ เออ ออกไปซะ ตายพอดี ออก เราจะมาเข้าด่านทะเลทรายกัน ด่านทะเลทรายผมเล่นไปตั้งสองชั่วโมงเต็มอีกสิบสี่นาที กดเข้าไปเลย โอเค แล้วก็ในเกมแล้วนะครับ คือความคืบหน้าในด่านนี้ก็คือ ป้อมปราการอันแน่นหนา เราจะมาจบเกมกันผมมีทักษะสิบทหาร แล้วก็อัปเกรดจนเต็มแล้ว นี่อัปเกรดเต็มแล้ว คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่า ดูทรงแล้วตบแตกง่ายหมดอะตัวเนี้ย skill ถ้าจะใช้ skill ให้มันจบบ้านเร็วๆก็ เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อน เอาเป็น skill วิ่งเร็ว แล้วก็ เออ อันนี้เพิ่ม damage อะไรเนี่ย ส่วนอันนี้เหรอ น่าจะเพิ่มโอกาส critical นะมั้ง ใส่ๆไปเดี๋ยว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 มันแรงเอง เราจะมาจัดการตัวนี้ก่อนเพราะว่ารู้สึกว่า กวนผมมากเลยตอนที่ผมเล่นคนเดียว ก็เป็นคลิปจบแบบสวยๆในเกมมด ไปแล้ว อืม โคตรไว ตอนนี้ไปด้วยความเร็วสูงสุด ดิฟดิฟ โอเค damage กัดเทเลสี ต่อยบ้านนะครับ ตอนนี้ ใช้ตะงอยปากในการจับ เอ้ย ตะงอยปากเป็นนกหรือเปล่า เออ เดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็น มดบัก มดหลงทาง โอเค จบบ้านอย่างสวยงามนั่นไง บอสแมงป่องออกมาแล้ว โอ้โห damage ยี่สิบห้า ตายเลยเหรอ กัดมัน โอ้ย โอ้ย ตายไปเยอะกันแล้วเนี่ย ตายไปแล้ว โอเค บอสแมงป่องก็ยังจะตายครับ แล้วก็มาสุ่มกันเลย แล้วก่อนมาโหลด อ้าว โอเค ดูกว่าจะค้างสิ มานะครับ ผมจะสุ่มความดวงเกลือ ผมจะหลับตาสุ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ตรงนี้แหละ ว้าว ได้ระดับสีม่วงมาได้ได้ง่ายๆนะเนี่ย จำจำ ต่อไป เออ เออ มันแตกต่างกันตรงไหนกับมด เดซินีแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วมันแตกต่างกันตรงไหน เนี่ย อืม ในตัวม่วงสองตัว ตัวม่วงนี้มีความสามารถอย่างไรหรือ ลดเห็ด สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จบไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เสียทหารไป สี่ตัว แล้วก็ต้องเพิ่มซะหน่อย ในการเพิ่มก็ไม่ได้มีอะไรยากเยอะ เพราะว่ารวยอยู่แล้ว โอ้ย <coughs> โอ้ย ไอสองรอบแล้วน่ะ <coughs> โอ้ย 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 ไอแหบมาก ต่อไปที่ที่ตีง่ายที่สุดคือตรง คือพวกนี้ ไปเลยครับ ไม่ต้องเวลาไม่รอใครนะครับ ตีหมดแหละ โอเค ออกมาสักกองทัพเลยอ่ะ เออ แล้วมันไปตบแล้ว วิ่งเข้าไป ยำยำยำโอ้ย เยอะมากเลย มันแม่มุมทะเลทรายใช่ไหม ดูจากลักษณะแล้ว แม่มุมทะเลทราย อุ้ย อุ้ย น้ำเมละสี่ อุ้ย อุ้ย ติดสตันด้วย อุ้ย อุ้ย ตายไปแล้ว แล้วก็มันก็ตายแล้ว แล้วก็รอของ รอ สิบหกน้อยจังเลย เพราะว่าเกลือ เปิด โอ้ย เกลือจริงด้วย มดทหารเอ๋ย ข้ามีเรื่องจะพูดกับพวกเจ้านะ เออ ไปเน้นไข่ดีกว่า นี่ ให้มาบุบมาเลย ถ้าบุบเราก็ไปตีเลย เนี่ย รอบสังหาร โอ้ย หมดปุกอาหาร ไปแล้ว หมดปุกอาหารไปแล้ว จะรอดไหม โอ้โห ไม่สนใจด้วย กำลังพุ่งเข้ามาบ้านเรานะครับ อืม เข้าไปแล้ว แล้วก็โดนเขมือบใช่ไหม เหยียบร้อย อืม ตายรัวๆเลย ยังไม่ได้ถึงไหนเลย ตายแล้ว ยังมีอีกไหม ข้างนอกมีอีก โดนกัดตายอีก มีสมุนทหารด้วย อ่อนจังเลย จบบ้านของคุณดีกว่า ไปทางนี้ ด้านหน้า แล้วก็ไปทางนี้ ด้านข้าง เรียบร้อย มดติดสปีด อืม โคตรไว ถ้ามด เอ่อ คนซีเบียมันทำอย่างนี้ได้นะ มันโคตรจะดีเลยอ่ะ มันดีมากเลย ถ้า มันแบบวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดแบบเนี้ย นี่ครับแมงมุมทะเลทรายที่ เอาดาบฟาด ค้างเหมือนเดิม ต่อไปก็ตีบอส บอสแม่แมงมุม โอ้โห เกลือห้า น้อย น้อยเกินไปแล้ว ชึบ โอ้ ว้าว อืม อืม ว้าว อืม เกลือ ต่อไปเราจะไปตีแม่แมงมุมกัน แม่แมงมุมนี่ ใช้สุดๆไม่เกินห้าตัวนะ เออ มันใส่เพิ่มได้อีกไหมอ่ะ ในเช่นเพิ่มได้หนึ่ง อันนี้ อืม กลับกันหมดยัง หมดยัง หมดยัง หมดละ วิธีการฆ่าแม่แมงมุมก็คือไปทุกทิศทางคือด้านหน้าบ้านแม่ หลังบ้านแม่ แล้วก็ด้านข้างบ้านแม่ ไปหมดอะ ไปเลยติดสปีด อืม โอ้โห มาตันทางอีก โอ้โห กัดวิกี่วิตาย อืม แม่มัน แม่กัดครั้งละสิบห้า แรงมากเลย กัดมัน กัดบ้านนั่นแหละ อุ้ยโหด โหดเอาจริงโหดจริงมาก เอ้ยลุมกันเลยเออเออเออตายตายติดขี้ด้วยติดละแปด ตายซะแม่ ตายดิเออตายโอเคดูของมากแล้วก็จบเกม สุ่มของ ชอบความเกลือสิบสามโอ้โหแน่น้อยกว่าแมงป่องอีก โอเคได้เยอะแล้ว ไอ้สีม่วงอะ จบ ท่านั้นก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับเอออันนี้เป็น ตอนสุดท้าย แล้วก็เป็น Stick War คือผมเล่นเวลามาตั้งสองชั่วโมงเต็มอะ สมมติเต็มเหมือน มันแป๊บเดียวนะ แต่ก็นาน ก็ไว้เจอในคลิปหน้ากันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับทุกคน ที่มารับชมถึงจะเป็นคลิป คลิปสั้นในคลิปยาวนะไม่ดูอะเท่าไหร่ไม่ได้ดู ท่านั้นก็ ไว้เจอในคลิปหน้านะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำต่อ แล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับเออแล้วก็ จะคุยอะไรอีกไหมเนี่ย ถ้านั้นเขาปิดคลิปเลยแล้วกันไว้เจอในคลิปหน้านะครับในเกม Stick Ball เดี๋ยวจะทำต่อเป็น อี พี ท่านั้นบ๊ายบาย